ทำเอาชาวเน็ตและแฟนๆทั่วโลกต่างตกตะลึง หลังจากแบรนด์เครื่องสำอางเฮโรได้ประกาศเปลี่ยนตัว main model จากเจนนี่แบล็คพิงค์เป็นเฟลิกซ์สเตรคิดส์ในเกาหลีใต้ล่าสุดเฮโร thailand ก็ได้เปิดตัว brand ambassador คนใหม่ ซึ่งก็คือนักแสดงสาวสวยซิริลักษ์ควอง หรือที่รู้จักกันในชื่อหลิงหลิงนั่นเอง ความงามแบบคลาสสิกของหลิงหลิง ดูเข้ากับคอนเซปต์ของแบรนด์เป็นอย่างดีหลายคนยังรู้สึกว่าเธอดูมีสไตล์แบบ androgynous ที่ผสมผสานความอ่อนหวาน และความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว เสียงชื่นชมจากชาวเน็ตเกาหลี หลังจากเฮโรประกาศชื่อหลิงหลิง brand ambassador คนใหม่ ก็มีเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตอย่างล้นหลาม โดยทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอสวยและเข้ากับแบรนด์มากๆ สวยมาก เธอก็เข้ากับดีออร์ด้วยนะ เธอเหมือนเทพีเฮราเลยสวยมาก เธอเหมือนเทพีเฮราในแบบฉบับตะวันออกเลย เธอสวยสอง่ามหาก เข้ากับแบรนด์สุดๆ เธอทั้งสวยและหล่อเลย ประเทศไทยมีคนสวยเยอะจริงๆ เธอเข้ากับแบรนด์เหมือนใส่ถุงมือเลยสวยเกินไปแล้ว ออร่าความหรูหราของเธอมันบ้าคลั่งมาก เธอเป็นสาวสวยที่มีโครงหน้าคมชัดเข้ากับชื่อเฮระ ว้าวเธอเหมือนสาวงามที่ดูเย็นชา ว้าวเป็นครั้งแรกที่เห็นเธอ แต่เธอทั้งหล่อและสวย ออร่าของเธอมันสุดยอดจริงๆ การที่หลิงหลิงควอง ได้ขึ้นแท่นเป็น brand ambassador เฮโร thailand ในครั้งนี้ เป็นการตอกย้ำถึงความสามารถและอิทธิพลของเธอในฐานะแฟชั่นไอคอนที่สามารถก้าวไกลในเวทีสากลได้อย่างน่าภาคภูมิใจ